สี่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับลูกของคุณถ้าลูกของคุณมีเสียงหัวเราะนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะถ้าอยากให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีนะคะ เราควรจะสร้างเสียงหัวเราะร่วมกันให้กับลูกผ่านการละเล่น เพราะว่าการละเล่นเสียงหัวเราะกับเด็กๆเนี่ยเป็นของคู่กันมันมีความคิดสร้างสรรค์แล้วมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างน้อยสี่ข้อนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือส่งเสริมวุฒิภาวะ สติปัญญาของลูกผ่านการละเล่นผ่านในเรื่องของการจินตนาการข้อสองส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์แบบไร้จำกัดเพราะบางทีในการละเล่นต่างๆเนี่ยการแสดงละครการอะไรต่างๆอย่าไปจำกัดลูกอย่างเออจะทำไม่ได้เหรอโอ๊ยมันไร้สาระเกินไปหรือเปล่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการบล็อกในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เลยนะเปิดโอกาสให้ได้คิดได้เล่นตลกได้สนุกได้หัวเราะเฮฮาไปเลยค่ะสามส่งเสริมการสร้างปฏิสัมพันธ์ทางด้านสังคมให้กับลูกๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของระหว่างวัยในเรื่องของวัยที่แตกต่างกันสี่ช่วยให้ลูกเรียนรู้ในเรื่องของการจำกัด เอ่อเอ่อกำจัดความเครียดได้เพราะว่าความเครียดกับเด็กๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวแต่ในเรื่องของการละเล่นแล้วมันมีเสียงหัวเราะอะไรออกมาเนี่ยมันช่วยคลายความเครียดได้แล้วนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปในอนาคตเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เขาจะสามารถเรียนรู้ในการกำจัดความเครียดได้เห็นไหมคะความสำคัญของเสียงหัวเราะรอยยิ้มการละเล่นจินตนาการต่างๆในบ้านเนี่ยสำคัญไม่น้อยเลยนะให้ทุกๆครอบครัวมีความสุขนะคะ